รักคณิตแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกซ่อมเลขแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ การบ้านเลิกลอกแล้วค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะ ไม่คิดหนีเรียนหรอกค่ะ โอ้แก้วตามาเข้าค่ายคณิตกัน ต่างสุขสันต์ปรีเปรมแสนยินดี ได้มาพบพวกพ้องเหมือนน้องพี่ พวกเรานี้เก่งคณิตฟีทุกคน เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกซ่อมเลขแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ การบ้านเลิกลอกแล้วค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะ ไม่คิดหนีเรียนหรอกค่ะ เรียนคณิต ต้องคิดต้องจำต้องท่องนะจ๊ะ เรียนคณิต ต้องคิดต้องจำต้องท่อง โอ้เพื่อนจ้าเรามาช่วยเหลือกัน คณิตศาสตร์สร้างสรรค์ปัญญาให้ล้ำเลิศ คิดเข้าไปคิดให้หัวระเบิด รีบคิดเธอคนดีอย่ารอรา เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกซ่อมเลขแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ การบ้านเลิกลอกแล้วค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะ ไม่คิดหนีเรียนหรอกค่ะ เรียนคณิต ต้องคิดต้องจำต้องท่องจ้ะเรียนคณิต ต้องคิดต้องจำต้องท่อง